สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้นะก็พี่สาวมณีก็ทำกับข้าวอยู่นะฮะเนาะ นะครับ
พี่อาร์
ถุงทองเงินถุงทองนะ FC
ก็ได้ยินไม่อยากได้มาถามสิ
ค้าอยู่สุรสิทธิ์นะครับผม
นี่นะครับ
เลยอีกค่ะยืมกันไม่ได้
ตำตำแล้วครับ นี่นะฮะ FC ก็จะทำเมนูนะครับ ไก่ใต้น้ำนะฮะ นะฮะ
อันตรายมากเลยวางกล้อง
นี่นะครับ โอ้โห ภาพมันจะป้องกันการเคลื่อนไหวนะฮะเนาะ การสั่นไหวนะครับ
อะไรการสั่นไหว
เออฮะ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
เปล่า
เอ้าแล้วอะไรคุมการสั่นไหวสั่นไหว
อันนี้ไง ระบบนี้มันมีไงการสั่นไหวนะ แล้วสั่นอย่างนี้นะ พี่ถ่ายคลิปอย่างนี้
สั่นในเครื่อง
สั่นในเครื่องนี้ตัวเนี่ย
ทำไมมันยังลายๆตาอยู่
ฮะ
มันกันสั่นยังไงนะ
นี่ไง เนี่ยพี่สั่นเนี่ย
ใส่ก่อนมาได้
มันก็เป็นภาพปกติ
เป็นสมุนไพรเป็นน้ำมาตำมามัน
คุณ
มันสิตำยาก
มันจะพลาดเปะ
นี่นะครับผมก็ตำพริกอยู่นะฮะ
มันน้ำมันไหล
ไปนะเด้อ
นี่ครับสับไก่นะ
แค่ต่ำมึงเงื้อเลยพี่น้องเลย
เรื่องใส่เล็กเกลือเข้มแล้ว
แห้งเอาแม่แห้งเอาแห้ง
แค่ต่ำเครื่องเงื้อท่วมหน้าท่วมตัวคุณน่ะมึงหอดแขน
ต้องใส่เล็กเกลือไว้น้ำปลา
บ่แซ่บก็ต้องบ่แซ่บเด้อ
ภาพคมชัดนะ FC นี่นะ FC
เฮ็ดเวียกเบิดมือก็บ่เมื่อยเพราะมานั่งตำนี่
แล้วไผผู้ใดว่าแม่ครัวบ่เมื่อย
นี่กำลังสับไก่อยู่นะฮะ
เออเด้บ่เมื่อยเลยเฮ็ดให้กิน
แปลว่าแม่ครัวบ่เมื่อยเถียงเลย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แขนจน
มาเหิงว่ะ
ไอ้เนี่ย
ฮะบาอะไร
ส่วนเบิดบ่
เอ็นมันปวด
อ่า
แล้วปวดมันต้นคอเลยเพราะว่าเอ็นมันคือมันตำมัน
อ๋อ มันต่ำนะ
สวัสดีคุณลำดวนนะครับคุณ
รอพี่หนูนาว่างแล้วมานวดให้เนี่ย
ไม่ผมไม่
ปวดก้อนแข็งแกเดียเลยนะ
เออ คือกัน
ข้างหลังนี่
คือกัน
ก้อนตรงนี้
ตั้งแต่ไปตำอยู่บ้านแอดชิดมาหนุนปวดมาเลยอ่ะ มันเป็นก้อนเลย เวลาเรานิ้วกดลงไปมันจะดัง
เขายังหลายอยู่ได้นี่
อุ่นบ่ยาเบิ่งกันน่ะ
บ่อุ่นล่ะ
เขาเย็นได้บอก
แม่น
นี่นะครับ กำลังทำกับข้าวอยู่นะฮะ FC เมนูคือ ไก่ใต้น้ำนะฮะ
เพราะวันนี้ฝนจะตกพอดีก็
อ๋อ
ต้มแล้วก็ฝนลงมาก็ไก่ก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
อ๋อฮะ
ไก่ใต้น้ำนี่ต้องรอให้ฝนตกนะครับ เราถึงจะได้
เหรอ
บอกว่าไปกิน
จริงเหรอ
ก็ได้
เออ เออนะฮะ
ไก่กี่ตัวนี่
อืม
สาม
สามตัว
สามตัว ไก่สามตัวนะ FC
กินอย่าให้เหลือซากเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ กินอย่าให้เหลือซากนะผมเนาะ
กินไม่ให้เหลือซากนะ
ทอดกรอบๆนะผม
เออ นะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะ FC เราไปดูบ้านกันนะฮะ ถึงไหนแล้วนะ ความคืบหน้าของบ้านนะฮะ
ก็ถือว่าเยอะนะผมเนาะ
โอ้ ว้าว นะฮะ ก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะนะ นี่นะฮะ เยอะแล้ว นี่นะครับผม ผนังก็ปิด เกือบใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ เหลือด้านนอกด้วยนะ นะฮะ นี่นะฮะ ติดอยู่นะฮะ เอ้ย นะครับ ด้านนี้นะครับผม แล้วนะฮะ นี่ก็เทปูนห้องน้ำนะฮะ ทำห้องน้ำ นี่ด้านนี้นะฮะ FC นะฮะ นะฮะ ครับ นี่นะฮะ ก็ห้องน้ำนะครับ น้ำก็ขุดท่อขุดอะไรตอนเช้าแล้วนะฮะ ก็จะประตูนะฮะ ครับ มาย้อนมาที่เดิมนะครับ มาด้านนี้นะครับผมเนาะ ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะนะ ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ท่อบ้างนะฮะ ดูท่ออะไรเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ ท่อ สองท่อนะฮะ FC นี่นะฮะ นะฮะ แม่ครัวก็ทำนะฮะ นี่ครับ
วิ่งได้ 50 กิโลเลย
ก็เตรียมผักเตรียมอะไรอยู่นะฮะ
ใบกะเพราน่ะ
ไปกลับสกลสบายนะนี่
ไปเต่างอยได้เลยบ่
ไปกลับสกลสบายเลย
ขึ้นเนินได้ไหมนี่
ก็เหนื่อยทุกคนนะ
ได้จูงนะขึ้นเนิน
ก็ยังไหว
ได้ว่าง 10 กิโลนี่แหละ
ฮะ
อันนี้ 10 กิโลครับ
ผักชี ผักชีน่าจะเหลืออยู่ อ่าฮะ
ได้ 10 กิโลต่อ 24 ชั่วโมง
เรานะฮะ เราก็จะไปเอารากนะฮะ
คือแบตหมดใช่ไหม
เหลืออยู่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับ พี่แดง
แอดออยลินดีจ้า คุณตอน
นี่ครับ
คุณ อ๋อ เจดี
พี่แดงก็อ่านคอมเมนต์อยู่นะฮะ
ส่งหัวใจสีฟู แอดออยลินดีจ้า พี่กนิชา ส่งหัวใจ
นี่นะครับเนาะ ก็มาอัปเดตนะครับ บ้านนะครับ ของพี่ชัยชาแนลนะฮะเนาะ
ได้รับกำลังใจนะ
ว่าถึงไหนแล้วนะครับ
ทำให้ผมรู้สึกว่า
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเนาะ เอาผนังด้านในก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาติดผนังด้านนอกอีกนะฮะเนาะ สองด้านเลยนะครับ FC ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังครับ
ตอนนี้ก็ลงไลฟ์แล้วก็มาทำคลิป
เป็นบรรยากาศนะครับ ยามแลงนะฮะ ก็ทำกับข้าวนะฮะเนาะ เตรียมให้ช่างทุกคนได้ทานกันนะฮะ จานวันนี้ก็ล้างไก่อยู่นะฮะ FC นี่นะครับ ช่างตั้มก็
ดีใจจนลืมทำคลิปเลย
ช่างตั้มก็ปูกระเบื้องอยู่นะฮะ FC นะครับผม นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ FC เนาะ บ้านพี่ชัยชาแนลนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แมงทับพลูชาแนลครับผม
ยูทูบ